อ่าโต้
ทุกคนน้องสวัสดีครับ น้องออโต้จะมา เล่นอันนี้ครั้งที่หนึ่งเลยครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ป๊าป๊าเหงื่อแตกเลยเมื่อกี้ป๊าป๊าเล่นรอนานมาก
เออ วิ่งระดับอะไรตอนเนี้ย
สองสอง
ระดับสองใช่ไหม
ขออีก
ขออีกเหรอเอาเพิ่มอีกเอาสามไหม
<laughs>
ระดับสามแล้ว ไหวยัง
เงี้ย
เออ วิ่งดิลูกวิ่ง เออ โอเค มาแล้วมั้ง
I love my dog
พอยัง
บ๊ายบายกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งคลิปให้คลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อืม